กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมนะครับเบอร์นิวนะครับในการฉีดพ่นไมโครพลัสนะครับผม เห็นไหมวันนี้ผมมีเสื้อ ตัวใหม่ด้วยนะครับจาก ตัวแทนของไมโครพลัสนะครับให้มานะวันนี้ก็ ฉีดพ่นเป็นครั้งที่แปดแล้วนะครับ ฝนตกลงมาดีมากนะครับช่วงนี้แล้วก็น้ำก็เต็มสระแล้ว เห็นไหมฮะ ครับช่วงนี้ ก็ผมก็สูบน้ำใส่นาด้วย นะครับ การเจริญเติบโตของข้าวถือว่าดีมากนะครับช่วงนี้นะฮะเนื่องจากมันมันมีน้ำลงมานะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงผมจะพาไปติดตามดูนะครับว่าพัฒนาการของข้าวเป็นไงบ้างหลังจากที่เราฉีดพ่นเนี่ยเป็นครั้งที่แปดแล้วนะครับผมโอเคครับไปดูกันเลย อันนี้แปลงที่หนึ่งนะครับความสูงของข้าวอยู่ที่ราวๆ เอ่อเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตรนะครับเห็นไหมแปดสิบ เนี่ยนะฮะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ กอข้าวนะครับเริ่มมีการ แตกกอนะครับ นะฮะ เริ่มเริ่มมีการแตกขึ้นบ้างแล้วนะฮะใบก็โตขึ้นนะครับ ใบก็โตขึ้นสีของใบนะครับเริ่มเริ่มเปลี่ยนจากเขียวอ่อนนะครับจากตอนที่มันแล้งนะฮะก็เริ่มเขียวมากขึ้นนะครับ นี้ใบก็เริ่มใหญ่ขึ้นเขียวขึ้น นะฮะ ไปดูแปลงที่สองต่อครับ ตอนนี้แปลงที่สองนะครับความสูงข้าวอยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนเหมือนกันนะครับ นะฮะ นี่ แล้วก็ ข้าวก็เริ่มแตกกอแล้วนะครับ เริ่มเริ่มแตกกอแล้วบ้าง แล้วก็สีข้าวนะครับสีของใบข้าวก็เริ่มเข้าสีเขียว เข้มขึ้นนะครับจากที่เคยเหลืองนะครับตัวนี้ ไปดูแปลงที่สามกันต่อครับแปลงที่สามนะครับความสูงของข้าวก็อยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนนะครับขึ้นไปประปรายถึงแปดสิบเซน นะครับมีประปราย กอข้าวก็เริ่ม เริ่มแตกกอขึ้นบ้างแล้วนะครับนี่ฮะ เริ่มเริ่มแตกกอบ้างแล้วนี่ แตกย่อยออกมาครับแล้วก็สีของใบข้าวก็เขียวขึ้นโตขึ้นนะครับ จากที่เคยเหลืองหรือเขียวอ่อนนะครับก่อนหน้านี้ ใบเริ่มเริ่มจะเขียวดีละ ไปดูแปลงที่สี่กันต่อครับ ตัวนี้แปลงที่สี่นะครับ แปลงที่สี่ความสูงของข้าวอยู่ที่ราวหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ เนี่ยนะฮะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะฮะ แต่ว่าแปลงนี้ การแตกกอของข้าวจะดีกว่านะครับ นี่ นะฮะ แล้วก็ใบของข้าวก็เขียว เขียวมากกว่าแปลงอื่นนะครับ แปลงนี้เขาได้น้ำก่อน ครับเดี๋ยวไปดูแปลงที่ห้ากันเลยครับ แปลงที่ห้านะครับผมก็ได้ทำการตัดหญ้าออกแล้วนะครับเนื่องจากว่าหญ้าเยอะมากแล้วก็บวกกับถั่วเขียวที่ผมปลูกเอาไว้นะครับมันมันหนานะครับมันคลุมคลุมทั้งหมดเลยก็เลยต้องตัดออกครับ นี่ ก็ถือว่าการเจริญเติบโตของข้าวนั้นก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมจะ เอาปุ๋ยนะครับมาหว่านนะครับช่วงประมาณสิ้นเดือนสิงหานี้นะครับก็หว่านประมาณสองกระสอบนะครับนาทั้งหมดสี่ไร่เนี่ย <coughs> โอเคยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ยังไงก็มาติดตามดูด้วยกันว่าการฉีดพ่นไมโครพลัสในนาข้าวเนี่ย ช่วยเพิ่มผลช่วยเพิ่มผลผลิตนะครับได้ มาก น้อยขนาดไหนนะครับโอเคครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ